นี่สินะว่าที่แชมป์ข้ามเซิร์ฟเวอร์คนใหม่ จะเป็นใครจะโหดแค่ไหน ไป ดู
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับ
กัน
วันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ห้าห้าหนึ่งไปตลอดนะครับผมอยู่ใน ไอ ดี ของน้องเว้นนะครับผมน้องเว้นก็เป็นในหนึ่งในสมาชิกของช่องเต๋าเชนะครับผมน้องเว้นก็ให้ ไอ ดี มาทำคลิปมาทุกคนนะเอ้ยขอนี่ก่อน ปิดคนบนจอคนบนจอมันลกไปตอนนี้นะคนบนจอมันลกไปนะทุกคนนะก็เป็นน้องเว้นนะผมก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ห้าห้าหนึ่งนะทุกคนนะอันดับพลังน้องเว้นอยู่ที่สี่ครับผมโอ้โหอันดับหนึ่งเป็นเบบี้เอ็กครับผมอันดับสองเป็นบาซูก้าผมอันดับสามเป็นนิเวอร์ลูสนะครับผมอันดับห้าเป็นหลบไปกูจะเดินครับผมส่วนผ่านด่านน้องเว้นอยู่ที่แปดสิบหกนะครับผม ตัวบั๊กเรานี่เขาแบบว่า เวลช้าจริงนะทุกคนนะส่วนตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่สี่ครับผมเป็นทัตสึมากิ ยู อาร์ นะครับผมตึงๆส่วนกิวอยู่ที่หนึ่งครับผมเป็นกิวแก๊งสตาร์นะครับผมก็แก๊งสเตอร์แก๊งสเตอร์ไม่ใช่แก๊งสตาร์แก๊งสเตอร์ครับผม แก๊งสเตอร์ครับผมของ Never Lose นั่นเองนะครับทุกคนนะมาดูยอดเติมใน ไอ ดี นี้ก่อนเลยละกันทุกคนว่ามันจะสุดจะโหดขนาดไหนโอ้โห หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเก้า แบงก์ก็ไปคูณห้ากันเอานะครับทุกคนและนี่ครับผมประเด็นหลักสำคัญทุกคนโอ้โหเวนซ่าป้องกันอินเตอร์ได้ถึงสามรอบทุกคนนะเออดูดิมีป้องกันบ้างชนะบ้างแพ้บ้างนะคือเวนซ่าตอนนี้เหมือนเวนซ่าจะบอกพี่ว่าเวนซ่าแพ้จานน็อตนะครับผมแต่ชนะน้องอินเตอร์แสดงว่า จะมีลุ้นจานน็อตจะได้แชมป์ศึกดวลข้ามเซิร์ฟเวอร์ซีประจำสัปดาห์นี้แน่นอนนะไม่ก็น่าจะเป็นน้องเวนซ่านะอาจจะได้เป็นแชมป์
สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest หรือจะเป็นเกม อาร์ วี หรือเกม Roblox ทุกคนก็สามารถมาดูกันที่เว็บ ที ซี เอส Shop ของผมได้เลยครับผมใครยังไม่มีสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ครับผมและกรอกเป็นชื่อผู้ใช้ครับผมแล้วก็รหัสนะทุกคนนะสำหรับใครที่กรอกสมัครเสร็จแล้วผมกดที่เข้าสู่ระบบครับผมแล้วก็นำชื่อผู้ใช้กับ password มากรอกครับผมแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยทุกคนอ่านคำเตือนทุกคนกล่องสุ่มเว็บผมมันมีเกลือนะครับผมผมมาบอกนะเออก่อนสุ่มควรเข้าวัดไหว้พระก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ของที่ผมลงในเว็บก็มีกล่องสุ่มนะผมแล้วก็มี ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนซึ่งจะมีของมาเติมเรื่อยๆนะครับผมต้องรอก่อนนะทุกคนเว็บเพิ่งทำเสร็จครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะทุกคนมีสองระดับนะตอนนี้เป็นกล่องสุ่มระดับโกกับกล่องสุ่มระดับแพลตินัมนะทุกคนกล่องสุ่มระดับโกราคาเริ่มต้นสิบบาทนะผมสิบบาทเท่านั้นทุกคนของเราในกล่องก็มีดังนี้ทุกคนไปสามารถไปดูกันได้ผมใครไม่ทันกด pause หยุดได้ผมส่วนของเราระดับแพลตินัมครับทุกคนยี่สิบห้าบาททุกคนของมันก็เวอร์ต่างกันนะครับผมมีทั้งหมดของเราแบบรวมๆแพงมากทุกคนนะเป็นการสุ่มนะครับผมผมบอกเลยและอันนี้คือ ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนคือ ไอ ดี สิบห้าบาทนะสามารถไปเปิดได้เกมวงเกวินราคาแปดร้อย เก้าร้อยขายกันได้ทุกคนนี่คุ้มมากๆนะครับผมและสำหรับใครอยากได้โค้ดฟรีก็กดที่ช่องทางการติดต่อผมมันจะเด้งมาที่ Facebook ผมนะเออทักมาขอโค้ดก็ได้ผมจำกัดหนึ่งบัญชีต่อหนึ่งโค้ดนะผมสำหรับท่านได้โค้ดไปแล้วก็กดที่เติมเงินนะผมแล้วกดที่กรอกโค้ดนะทุกคนก็ควรสุ่มอย่างระมัดระวังนะ
ศึกดวลข้ามเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นี้หรือเปล่าต้องรอติดตามกันนะทุกคนนะมาดูลาบลองก่อน ไอดีนี้มาดูลานประลองมาหนึ่งลานประลองอยู่ที่หนึ่งแน่นอนผมเวนซ่าโอ้โหไม่มีใครไหวอะครับผมตึงๆอะเออเบบี้เอ็กพลังสิบสี่ล้านแต่ก็เอาพลังสิบล้านไม่ลงนะทุกคนนะเออไปดูตัวละครก่อนทุกคนตัวละครตอนนี้ก็ทัตสึมากิ ยู อาร์ part สองครับผมโซนิก part หนึ่งครับผมอาวุธเฉพาะสามดาวหรือเปล่าสามดาวไปที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหความไวผมไม่เปิดนะทุกคนนะเพราะว่าตัว
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだ。
bug เขาจะไม่โชว์ความไวกันนะครับผมส่วนโกลีบาร์ครับผม part หนึ่งครับผมไอเทมเฉพาะสามดาวหรือเปล่าสามดาวแน่นอนผมโอ้โหแล้วก็ซุปเปอร์ดักชาย part หนึ่งครับผมไอเทมเฉพาะสามดาวอีกแล้วโอ้โห สามดาวทุกตัวทุกคนแล้วตัวสุดท้ายผมเป็นตัวคอเกริวกันซุกผมไอเทมเฉพาะสองดาวผมแล้วก็ตัวสุดท้ายไม่ใช่ตัวสุดท้ายตัวท้ายจริงๆทุกคน
それとあれはボホイではなくメタルナイト。
ตัวท้ายตัวนี้เป็นเมทัลไนท์ครับผมไอเทมเฉพาะสามดาวหรือเปล่าวะผมขอไปส่องในกระเป๋ากันได้ปะ ว่าไอเทมเฉพาะสามดาวหรือเปล่าของใช้ใช้ใช้อุปกรณ์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีตัวดำโอ้โหมีตัวดำหกใบ อาณาเท่ ตัวบั๊กไม่เคยดองตัวดำนะครับผมมีปะไม่มีอาวุธเมทัลไนท์อะทุกคนเสียดายมากนะโอ้โหแต่ดูมีเดสมีเดสดำพลังจิตสามอันเอามาจากไหนวะเนี่ย เอามาจากไหนวะเธอ กูจะรู้อะ มาดูเฮามาดูที่เฮาทุกคนเฮานะเออไอดีนี้ผมก็เอาไปโชว์ใน stream บ้างนะผมผมก็เอามาขึ้นโชว์ใน stream บ้างนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าผม stream นะผม stream เวลาสองทุ่มนะครับผมก็สามารถไปติดตามดูกันได้ที่ช่องผมนะใครมันไม่แจ้งเตือน stream ก็ฝาก unsub แล้วกด sub ใหม่นะผมแล้วกดกระดิ่งนะทุกคนนะมันก็จะแจ้งเตือนนะผมนี่นะทุกคน figure ดูปลดไปโอ้โหดูปลดไปประมาณนี้นะแต่จริงปลดได้อีกกันทุกคนนะแต่น้องเขาน่าจะขี้เกียจนะผม ตัว bug ขี้เกียจทุกคนนะนี่ดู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 โอ้โหตึงตึง ตึงตึงเออตึงตึงส่วนห้องวิจัยครับผมห้องวิจัยอยู่อะไรห้องวิจัยอัพอะไรไปบ้างดูคอบอมเลเวลสามคอซอมบี้เลเวลสองผมคอเจนอสเลเวลสามผมคอไอดอลเลเวลหนึ่งครับผมแล้วเกริวเลเวลสามผมแล้วก็พลังยีเลเวลหนึ่งนะครับผมไปประมาณนี้ ส่วนฝึกฝนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกโรงหรือยังผมขอส่องก่อนน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกโรงแล้วผมยกเว้นสองโรงนี้ที่เป็นโรงเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะจะไม่ทำนะครับผมสองโรงนี้ คือมาดูมาดูของ คอคิงของหน่อยนะ ว่าของมันสุดแค่ไหนนะโอ้โหมีใส่ของแดงนะผมตอนนี้นะใส่ของแดงสองชิ้นนะทุกคนนะสำหรับน้องเว้นนะโอ้โห บ้าไปแล้วดูของทัตสึมากิทุกคนโบนัสต่อสู้สามแถวพลังโจมตีสองแถวตัว bug บางคนยังหาแบบนี้ไม่ได้นะครับผมผมบอกเลยนะตัว bug บางคนยังหาแบบนี้ไม่ได้นะในเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนะทุกคนนะดูอันนี้ผมโอ้โหอัตรา damage สามแถวผม สวยๆทุกคนอันนี้อัตรา critical สองแถวผมแม่นยำหนึ่งแถวผมยังไม่ค่อยยังยังดีอยู่สวยอยู่ทุกคนแต่ดู
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ไอ้ดูโซนิกดูโซนิก อ๋อโบนัส speed สองแถวครับผมตึงๆทุกคนนะแล้วก็นี่มีโอ้โหการพิเศษกันหน่ำนะผมเพิ่ม
見逃してやってもよかったんだがな。
damage โบนัสสองแถวนะโอ้โหสวยๆทุกคนดูดูของกันไป โกลีบาครับผมนี่โอ้โหสวยๆทุกคนนะดูของไปเออ สวยเจ็ดจัดโอ้โหดาร์กชายไม่ทำอะไรมากครับผมนี่เกริวก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนี่ครับผมนี่เมทัลไนท์ก็ประมาณนี้เออขอไปดูหน่อยละกันว่าชนะน้องอินเตอร์ได้ยังไงนะผมขึ้นรูปไปดูนะว่าน้องเขาชนะจริงๆนะผมขึ้นรูปไปดูไม่นะผมแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะไปตีแล้วชนะหรือเปล่านะทุกคนนะผมขอรอก่อนแล้วกันลองป้องกันได้ปะลองป้องกันอ่าโยกน่าจะโยกทีมนี้เซตนี้นะเอาเซตนี้นะทุกคนนะเอาเซตนี้ไปเจอโอ้โหเปิดที่หลังเขาด้วยนะประเด็นเปิดที่หลังน้องอินเตอร์นะทุกคนนะชนะได้ยังไงก่อนนี่ชนะได้ยังไงก่อนครับผมมาไหนขอลองสิลองสิ ลองสิทุกคนขอย้อนกลับข้ามทีนึงนะผมอยากรู้ว่าชนะป่ะเฮ้ยชนะ เฮ้ย เวอร์ อ่า อ่าอย่างนี้ได้เล่นทุกคนอย่างนี้ได้เล่นนะมา มา มาดูอุ้ยเขาโยกนิดนึงป่ะชนะป่ะวะที่โยกอย่างนี้ชนะป่ะวะ โยกอย่างนี้ชนะป่ะวะเฮ้ยชนะอีกแล้ว ไอ้ อ่ะดูดูสคริปต์แล้วกันน้องดูสคริปต์แล้วกันนะอ่าอันนี้อันนี้อันนี้มาดูสคริปต์ครับผม สักพักพอกูพากจริงแม่งแพ้ งงเลยนะมาครับผมนะเวนซ่า วี เอส น้องอินเตอร์นะครับผมเฮ้ยการที่ชนะอย่างนี้ไม่ได้ฟลุกนะทุกคนนะเปิดที่หลังแต่ชนะนะผมหูซอมบี้แมนครับเปิดมาก่อนแปดล้านแปดแสน damage ครับผมโคตรแรงทุกคนแล้วฟูยูไคเคียเตะอุจวาสามดาวผมหกล้านสองแสน damage เฮ้ยแรงไปแล้วก็ฟูบลูกรี ครั้งสายคนสงสัยว่าน้องอินเตอร์คือใครก็คือ ไอ ดี ของเมบีเก่านะผมนะ ไอ ดี เมบีเก่าทุกคนนะซึ่งเป็นแชมป์ศึกดวลข้ามเซิร์ฟมาหลายสมัยมากๆนะไอดีนี้ทุกคนนะเอออยากรีวิวจริงๆว่ะเสียดายนะเมบีขายดีไปก่อนนะผมและโอ้โหเมทัลไนท์สุริฮอซึม stun เมทัลไนท์ของฝั่งน้องอินเตอร์ไปครับผมแล้วซอมบี้แมนไล่ ulti มาผมไล่ ulti เตะต่อยกันไปทุกคน ไล่ตีเตะต่อยไปแล้วฟิวไก่ เต้มาโอ้โหถึงล้านสามแสน damage จากการไล่ ulti ครับผมแล้วฟลูบุกรีครั้งติด อมตะกันไปทั้งทีมทุกคนนะติดโลเกดิวกันทั้งทีมนะแล้วก็โอ้โหจังหวะนี้ผมโซนิกโอ้จังหวะสามนะโคตรเท่ โอ้โห เดี๋ยวผมจะไปรีวิวไอโซนิกอุตสาห์ดาวเต็มๆในไอดีจานน็อตนะทุกคนนะเออเพราะจานน็อตน่าจะจัดสี่ดาวนะเห็นเขาบอกเลยว่าจัดสี่ดาวนะผมก็ ถามคำเดียวนะเพื่อ เพื่ออะไรครับจานน็อต เพื่ออะไรเออถามแค่นี้ เพื่ออะไร โอ้โหโคตรตึงทุกคนดูดิโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นนะ อือหือคือ super telekinesis ครับผมแล้วจังหวะนี้ผมทาซือมากี่เลียนหินทำลายฟ้าเจ็ดล้านเจ็ดแสน damage ครับผมและฟรูบลูกรี ครั้ง หนึ่งล้านสี่แสน damage ครับผมติดนู่นติดนี่กันไปนะทุกคนนะหมาผมน้องอินเตอร์ได้สวนไหมยังไม่สวนผมเมทัลไนท์ขี่ปนาวุธออกมาแล้วผมหูไม่มีลูกไฟใช้นะสำหรับฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ฟรูยูไคลเคลียร์เต้สามล้าน damage ครับผมแล้วก็ มีเทรีโอ้ ขนาดเนี่ยขนาดเนี่ยนะขนาด Super Dark Child ไม่ part สองนะทุกคนนะเพราะว่าถ้าพูด Super Dark Child part สองจะมีกระหน่ำแดงนะผมบอกเลยว่าโคตรดีนะโอ้โหมิเทลิมาครับผมเอาแล้วทุกคน สัปดาห์นี้ได้เปลี่ยนหน้าแชมป์แน่นอนอย่างนี้นะสัปดาห์นี้ได้เปลี่ยนหน้าแชมป์แน่นอนผมบอกเลยนะถ้าเป็นทรงนี้ทุกคนนะเกวินไล่เตะครับผมแล้วก็ฟรูบูกรีพี่ฟูบุกิขออภัยผมทัศมิกิคลั่งคนนะแล้วก็มีเชอรี่จากการไล่เตะครับผมแล้วโอ้โหโดนรัวๆทุกคนนะยูริฮอซึม stun รัวๆทุกคนนะแล้วก็โอ้โหโซนิกใหม่แล้วโคตรเท่ดูโอ้โห หวานเจี๊ยบดูทุกคนไม่มีลูกไฟเล่นนะผมบอกเลยไม่มีลูกไฟเล่นจริงๆนะสำหรับฝั่งน้องอินเตอร์นะครับผมเดี๋ยวก็ฟูยูคายเคลียร์เตะไปครับผม ไล่เตะจากเกวินนะผม stun แล้ว stun อีกทุกคน stun หกตัวไหมเอา stun หกตัวไปเลยไหมน้อง เฮ้ยทำเป็นเล่นไปทุกคน ถึงทัดจะกัน stun แต่ทั้งทีมโดน stun หมดเลยนะครับผม ไล่เตะกันไปครับผมไม่ได้ออก skill อ่ะทุกคนนะทัดก็ไม่ได้ออก skill นะเพราะไม่มีลูกไฟใช้นะได้แค่ไล่ ulti นะคือ super telekinetic ครับผม combo นี้ไปเล่นตามมาได้นะทุกคนนะ ไปเล่นตามมาได้นะโอ้โหดูดิทัตตีธรรมดาครับผม อนาถใจแท้ ทัตตีธรรมดา ผมบอกเลยนะน้องอินเตอร์ ไอ ดี เนี้ยของเมบีน่าจะเติมไม่ต่ำกว่าสองแสนบาทนะครับผมผมบอกเลย ไอ ดี นี้น่าจะเติมไม่ต่ำกว่าสองแสนบาทนะจากที่ดูตัวละครนะไม่ไม่เอามาแสนห้าแสนห้าแล้วกันเติมไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะผมจากการที่ดูตัวละครนะทุกคนนะ โคตรตึง แล้วมีเชอรี่โอ้โหห้าล้านสี่แสน damage ครับผม เอาแล้วทุกคนนะเข้าสู่ turn ที่สามผมเกวินไล่เตะต่อผมแล้วก็ฟูยูไคเคียเต้ไล่ตีนะครับผมสามแสน damage ครับผมแล้วก็มีเจรูหกหมื่นสามพัน damage ครับผมแล้วก็ซูเรียฮัสซึมขีปนาวุธจบมีท่านไหนผม stun ไปที่พี่ดำของน้องอินเตอร์ผมแล้วก็โซนิกเอาอีกแล้วผม combo นรกอีกแล้วทุกคน ไม่มีลูกไฟใช้ของแท้ ผมบอกเลยไม่มีลูกไฟใช้ของแท้นะแล้วฟูยูไคเคียเต้ปิดเกมเลยไหมทุกคนฟึบฟึบบึ๊บบึ๊บโอ้โห ทำเล่นผมบอกเลยสัปดาห์นี้ทำเล่นนะมันแน่นอนเออผมอยากพากเลยสัปดาห์นี้ทุกคนอ่ะอาจจะหาเวลามาพากให้นะถ้าไอโดนค่าเซิร์ฟสัปดาห์นี้นะครับผมอาจจะมา live stream พากให้นะแต่ถ้าไม่ไลฟ์ก็อาจจะเป็น ทำคลิปแน่นอนนะสัปดาห์นี้ทำคลิปแน่นอนน่าจะมีตำนานบทใหม่กลับมาผมน่าจะเป็นแชมป์คนใหม่นะไม่ว่าจะเป็นจานน็อตหรือจะเป็นเวนนะต้องรอแข่งเลยนะทุกคนนะใครไวก่อนได้เปรียบจริงนะใน meta ของโซนิกนะผมผมบอกเลยโอ้โหตีธรรมดาไปทุกคนตีธรรมดาไป ไม่มีลูกไฟใช้นะแล้วฟูอยู่ใครเคลียเตะบึ้มมาจังหวะนี้ครับผม แล้วฟรูบลูกรีครั้งโอ้โหยังไม่ตายผมสำหรับทัศมากินะ โอ้โหหมดไปอย่างพลังงานขึ้นเลยทุกคน นานเกินสาม turn นะทุกคนนะแล้วก็มีเจรู เข้าสู่ turn ที่สี่ซอมบี้แมนลุกมาก็ติดไม่ดับไปครับผมไล่เตะไปครับผมตีธรรมดาฟูยูไคเคียเตะครับผมไล่กันเตะครับผมรัวๆกันไป น่าจะไม่รอดนะทุกคนนะไม่ตายสักตัวนะสำหรับทีมน้องเว้นนะ เฮ้ยโคตรโคตรสุดอะผมบอกเลยว่าโคตรสุดนะจานน็อตมีคู่แข่งคนใหม่ละ บอกแค่ดีว่าจานน็อตมีคู่แข่งคนใหม่ทุกคนนะแล้วโอ้โหโอ้โห โคตรเท่ไอ้อุตส่าห์โซนิกเนี่ยอือหือ เท่จะจัดทุกคนแล้วฟูยุไคเคียเต้ปิดเกมเลยหรือเปล่าอือเรียบร้อยครับผม แบบไม่ตายสักตัวนะประเด็นนะเฮ้ย มันสุดไปว่ะ มันสุดไปว่ะน้องๆ ผมขอไม่เปิด speed นะเพราะว่ามันจะเป็นการบอก speed ฝั่งตรงข้ามนะว่า speed เขาเท่าไหร่นะผมขอไม่เปิด speed นะทุกคนนะเป็นประมาณนี้ใน ไอ ดี ของนอร์เวนซ่าทุกคนนะก็ในลาบลองน่าจะยืนหนึ่งอยู่แล้วนะน่าจะไม่มีใครไหวแล้วนะ ดูจากทรงน่าจะไม่มีใครไหวนะทุกคนนะไหนดูเอาเบบี้เอ็กนะ สัตดูดูย้อนหลังเบบี้เอ็กนะอันนี้คืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะเบบี้เอ็กนะทุกคนนะมาดูกัน โอ้โหเบบี้เอ็กก็จัดเป็นโซนิกเหมือนกันครับผมแต่ไม่มีทัตสึมากิ ยู อาร์ ทุกคนนะ โอ้โหเบบี้เอ็กจัดไปเลยครับผมน้องเว้นโดนโดนเปิดก่อนนะทุกคนประเด็นโดนเปิดก่อนด้วยเฮ้ย ทำเล่นโอ้โหโดนเปิดก่อนด้วยชนะยังไงมาดูกันครับผม แล้วก็โดน stun มาโอ้โหไล่กันตีเดินลัวผมจากฝั่งของเบบี้เอ็กกัดกร่อนสไลด์หนอนมาจังหวะนี้ผม แล้วก็โอ้โหไล่ตีล้วนล้วโอ้โหเท่ เท่จริง เท่จริงเท่จัดน้องโอ้โหฟุยไข่เคียเตะโอ้โห แล้วก็คืนกัดก่อนสไลด์หนอน บึบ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 โอ้โหหกล้านสองแสน damage ผมโอ้โห เบบี้เอ็กปั้นไอ้เจ้าโกลิบานี่สุดมากๆนะโอ้โหโดนสะท้อนกันไปครับผม แล้วใช้เป็นคอสวินเนี่ยนะเบบี้เอ็กนะทุกคนนะดูดิ เฮ้ยเบบี้เอ็กใช้เป็นคอสวินปะไม่ใช่อ๋อไม่ใช่คอสวินขออภัยมันเป็นคอปูบอมนะผมเห็นอัศวินนึกว่าคอสวินนะ ขออภัยทุกคนนะแล้วก็ขอสวนบ้างครับผมจากเวนล่าโอ้โหสองล้านห้าแสน damage ครับผมเอาแล้วครับผมแล้วฟูยูไคเคียเต้ สิบห้าล้าน โอเค โอเคเบตง บอกแค่นี้ว่าโอเคเบตงทุกคน เกวิน stun ไปครับผมจังหวะนี้แล้วก็ฟูยูไคเคียเต้ห้าล้านเก้าแสน damage ครับผมแล้วก็ฟลูบลูกรีครั้ง โคตรแรงทุกคน แรงจริงไม่ติงหนังคือ super telekinesis ครับผม ยังไงเผาไหม้กันไปรู้ว่าผมแล้วก็ขอ stun คืนมามั่งจากฝั่งของเบบี้เอ็กครับผม ยังไงผมฟูยูไคเคียเต้หกล้านสองแสน damage ครับผมแล้วฟลูบลูกรี อีกครั้ง โอ้โห แล้วชูเดฮอซึม stun มาผม ประเด็นน่ะถึงเบบี้เอ็กจะมีโกลีบาร์นะแต่คือเวนซ่าเอาเมทัลไนท์มาแก้ทางโกลีบาร์แบบว่าแก้ทางแบบชิวๆเลยทุกคนนะเพราะมันจะลดกัดก่อนนะผมสำหรับไอเมทัลไนท์ตัวนี้ทุกคนนะอือผมชอบวุฒสามดาวโซลิกมากๆเลยว่ะโคตรเท่ทุกคน มีเจรือ และชูเดฮอซึมมาผม ไม่โคตรตึงอ่ะทุกคนฟุยไข่เคลียร์เตะไล่อันตินะผมเก้าหมื่น damage ผมไล่อันติแล้วก็ยังไงต่อครับผมขอสวนบ้างครับผมจากเบบี้เอ็กครับผมคืนจัดก่อนสไลด์หนอสิบเจ็ดล้าน โคตรแรงหูตัวสะท้อนจากโล่หนามของไอ้เจ้า ซุปเปอร์ดาร์คชายผมและสวนบ้างครับผมสวนบ้างทุกคนแล้วฟลูบลูกรีครั้ง แล้วฟลูบลูกรีครั้งอีกรอบนึงทุกคนนะ บึ้ม รวมแล้วผมโซนิกกันทุกคนนะเหลือเจ้ามีไม่ใช่เหลือเจ้าโกริบาตัวเดียวครับผมตอนนี้แล้วก็โดนนวดรัวๆทุกคน จาก ทัตสึมากิครับผมแล้วฟลูบลูกรีครั้งเฮ้ยยัง ยังไม่ล่วงทุกคนนะโดนเกวินไล่เตะครับผมสะท้อนกันไปจากโล่หนามทุกคน เอาอ่ะเอาอ่ะคือซุปเปอร์เทเลเคเนติกครับผม โดนไล่เตะครับผมไล่เตะไล่ต่อยกันไปรัวๆเลยก็ฟลูอยู่ไกลเกียเตะโอ้ยแล้วก็ฟลูบลูกรี ครั้งเรียบร้อยผมเบบี้เอ็กนะทุกคนเฮ้ยได้ส่วนนะเบบี้เอ็กได้ส่วนอยู่นะเฮ้ยโคตรตึงบอกเลยว่าโคตรตึงทุกคนนะเฮ้ยเอาเรื่องเปิดที่หลังแต่ชนะนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับ ไอ ดี ของน้องเว้นนะครับผมอ่ะผมพาไปดูตรง rune เนี่ยกลยุทธ์ไหน rune ก็ยังไม่ปลด rune หัวใจอนันต์นะทุกคนนะคือแบบถ้าปลดนี่พลังขึ้นอีกนะที่ก็ใส่แร่อันติให้ผมดูดูกันไป ตึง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 จริงก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับ ไอ ดี ของน้องเว้นนะครับผมใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะใครอยากให้ผมมาทำคลิปในเซิร์ฟเวอร์ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะและจะมาทัวร์เซิร์ฟเวอร์อื่นๆให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ